นะครับในขณะที่โควิด -19 ทั่วโลกก็กำลังแพร่ระบาด นะครับในสหรัฐอเมริกายังคงเป็นอันดับหนึ่งรองลงมาคืออิตาลีตามมาด้วย นะครับอินเดียแล้วก็รัสเซีย นะครับวัคซีนที่มีเกิดขึ้น ซึ่งรัสเซียได้ค้นเจอแล้วนะครับแล้วก็แต่ยังไม่ได้ทดลองในเฟส 3 อย่างสมบูรณ์เฟส 3 ก็คือในคนหมู่มาก นะครับแล้วก็ในจีนก็เช่นกันนะตอนนี้ก็ประกาศชิงประกาศกันก่อนนะแล้วก็เตรียมที่จะเอามาออกขายนะครับองค์การอนามัยโลกก็ประกาศเตือนนะว่าวัคซีนนั้นก็จะสร้างปัญหา ใหญ่ นะครับในขณะที่การชุมนุมที่เกิดขึ้นในเกาหลีใต้กำลังจะเป็นปัญหาใหญ่ฮะเพราะว่ามีการแพร่ระบาดโควิด -19 เกิดขึ้น สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจครับประเด็นที่น่าสนใจในเรื่องราวของการต่างประเทศเนี่ยนะก็ทำให้เราสามารถที่จะรู้ เรื่องราวภายในประเทศไทยได้เลยนะครับว่าประเทศไทยจะเป็นยังไงถ้าเราเข้าใจเรื่องราวของการต่างประเทศชัดเจนขึ้น มาเริ่มต้นที่ผู้นำตุรกีนะครับก็สั่งสอบโบสถ์เก่าในอิสตันบูลนะครับเป็นมัสยิดอีกครั้งหนึ่ง สำนักข่าว AFP นะครับรายงานว่าประธานาธิบดีเจเลป ตายิปแอร์โดอันนะครับของตุรกีได้เปลี่ยนโบสถ์ ออร์โธดอกซ์นะครับเก่าแก่แห่งนี้นะครับซึ่งกลายเป็นมัสยิดต่อมานะครับก็เป็นพิพิธภัณฑ์ชื่อดังแห่งหนึ่งในอิสตันบูล กลับเป็นสถานที่ประกอบพิธีของมุสลิมอีกรอบหนึ่งฮะหลักๆก็เพื่อต้องการที่จะไม่ให้เกิดความ ขัดแย้งนะฮะเกิดขึ้นนะครับระหว่างมุสลิมและก็ชาวคริสต์นะครับที่เกิดขึ้น ในขณะที่ปักกิ่งฮะ ก็มีการยกเลิกข้อบังคับการสวมหน้ากากนอกอาคารหลังไม่พบผู้ติดเชื้อโควิด -19 ติดต่อกันเป็นเวลา 13 วัน สำนักข่าวรอยเตอร์นะครับรายงานว่าหน่วยงานสาธารณสุขของปักกิ่ง นะครับยกเลิกข้อบังคับให้พลเมืองต้องสวมหน้ากากเมื่ออยู่นอกอาคาร ซึ่งเป็นการผ่อนปรนข้อจำกัดในการควบคุมการแพร่ระบาดโควิด -19 สายพันธุ์ใหม่ หลังไม่พบผู้ติดเชื้อภายในเมืองเป็นเวลา 13 วันแล้วนะครับอย่างไรก็ตามตัวเลขทั่วโลกโควิด -19 ยังพุ่งสูงขึ้น ในสหรัฐอเมริกายังคงเป็นอันดับหนึ่งก็เกือบ 23 ล้านคนเข้าไปแล้วนะครับซึ่งถือว่าสูงมาก นะครับตอนนี้โควิด -19 จนถึงขณะนี้โดยส่วนใหญ่ในหลายๆประเทศไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกาอิตาลีอินเดีย อินโดนีเซียยังไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้ นะครับแนวโน้มโควิด -19 มีโอกาสถึง 25-30 ล้านคนมีโอกาสเป็นไปได้สูง เพราะในเชิงสถิติหลังจากวันที่ 12 สิงหาคม พุทธศักราช 2563 ภัยธรรมชาติภัยการเมืองการบาดเจ็บล้มตายของคนจำนวนมากและคนมีชื่อเสียงเกิดขึ้น นะครับในขณะที่ ฟ้าผ่ากว่า 10,000 ครั้ง นะครับทำให้ไฟป่าแคลิฟอร์เนียปะทุหนักคนอพยพหนีตายหลายหมื่นคน สำนักข่าวเอเจนซี่นะครับรายงานว่าการ ที่แคลิฟอร์เนียสั่งให้มีการอพยพประชาชนหลายหมื่นคนท่ามกลางคลื่นความร้อนสูงที่มาซ้ำเติมปัญหาของโรคระบาด <coughs> นะครับ ขณะที่พายุมีสาเหตุมาจากฟ้าผ่านะครับแล้วก็ลุกลามใหญ่นะไฟไหม้หญ้า ไหม้ พุ่มไม้แห้งๆบริเวณ รอบอ่าวซานฟรานซิสโกอย่างรวดเร็วจนให้เกิดกลุ่มควันดำนะครับ ปกคลุมพื้นที่นะครับ ทั่วท้องฟ้าและส่งผลกระทบต่อคุณภาพของอากาศ ใครไปเชื่อฮะภัยธรรมชาติจะกลับมาหนักแบบนี้ในสหรัฐอเมริกาโดยเฉพาะในแคลิฟอร์เนียเจอทั้ง โควิด -19 นะแล้วก็ มาเจอเรื่องภัยธรรมชาติฟ้าผ่าเป็นหมื่นครั้งนี่ไม่ใช่ธรรมดานะฮะถือว่าหนักมาก ในเกาหลีใต้นะครับปรากฏว่าวันเดียวผู้ติดเชื้อ324คน นะครับสาธารณสุขก็เตือนไวรัสในโซลแพร่ระบาดนะครับวอน เร่งทำการตรวจเชื้อแล้วก็ทำการกักโรค สำนักข่าวรอยเตอร์นะครับรายงานว่าเกาหลีใต้พบผู้ติดเชื้อโควิด -19 รายใหม่324รายนะครับในรอบ 24 ชั่วโมง <coughs> นับเป็นวันที่ 8 ต่อเนื่องนะครับที่ผู้ติดเชื้อเพิ่มเกิน 100 คนขณะที่หน่วยงานสาธารณสุขออกมาเตือน ว่าการแพร่ระบาดแบบกลุ่มก้อนของโควิด -19 ในกรุงโซลนะครับมีแนวโน้มการแพร่ระบาดไปทั่วประเทศ หลังการชุมนุมขับไล่รัฐบาลเมื่อสัปดาห์ที่แล้วมีประชาชนเข้าร่วมเป็นพันคนในหลายประเทศที่แพร่ระบาดของโควิด -19 เกิดขึ้น จากการชุมนุมประท้วงไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกาไม่ว่าจะเป็นเกาหลีใต้นะครับที่ <coughs> ไม่สามารถควบคุมสถานการณ์โควิด -19 ได้ นะครับ ในขณะที่อาลีบาบาก็ปรากฏว่ากำไร พุ่ง 143% นะครับธุรกิจอีคอมเมิร์ซกลับสู่ระดับก่อนโควิด -19 เรียบร้อยนะครับ Fox Business นะครับรายงานว่าผลกำไรของ Alibaba Group นะครับเพิ่มขึ้นถึง 143% เมื่อเทียบกับรายปี ในไตรมาสที่ 2 ของปี 2020 ในขณะที่มาตรการล็อกดาวน์นะครับ สกัดการแพร่ระบาดโควิด -19 สายพันธุ์ใหม่ของจีนส่งผลทำให้เฟื่องฟูของธุรกิจอีคอมเมิร์ซแม้แต่เวลานี้จีนได้กลับมาเปิดเศรษฐกิจเป็นที่เรียบร้อย ยักษ์ใหญ่อีคอมเมิร์ซนะครับได้ใช้สำนักงานใหญ่ในหังโจวนะครับมีกำไร 46,400 ล้านหยวน หรือราว 2.1 แสนล้านบาท <coughs> นะครับ 14.82 หยวนต่อหุ้น ขณะที่มีรายได้ 34% เมื่อเทียบกับรายปีนะครับเป็น 153,800 หยวน 6.9 แสนบาทนะครับ ในช่วง 3 เดือนระหว่างช่วงเดือนเมษายนถึงเดือนมิถุนายน เบื้องต้นนะครับผลสำรวจความคิดเห็นของบรรดานักวิเคราะห์นะครับที่มีการจัดทำขึ้นคาดว่าอาลีบาบาน่าจะทำกำไรได้ถึง 13.78% ต่อหุ้น นะครับจากรายได้ 147,800 ล้านหยวน อาลีบาบาคลอดผลประกอบการน่าอัศจรรย์นะครับว่าอย่างนั้นในไตรมาสที่ผ่านมานะครับดานิเอลจาง CEO ของอาลีบาบาระบุในถ้อยแถลงว่าเราอยู่ในสถานะที่ดี สำหรับการคว้าโอกาสแห่งการเติบโต การผ่านจุดยุคดิจิทัลที่กำลังเกิดขึ้น ซึ่งยิ่งยกระดับความ รวดเร็วขึ้นอันเนื่องมาจากโรคระบาดนะครับทั้งในแง่การบริโภคปฏิบัติการของบริษัทต่างๆนะครับรายได้ หลักของบริษัทอาลีบาบาทะยานขึ้น 34% เป็น 133,300 ล้านหยวนหรือราว 600,000 ล้านบาท นะครับท่ามกลางการขยายตัวในแถบชนบทและพื้นที่ต่างๆที่ยังไม่พัฒนา อาลีบาบาบอกว่าธุรกิจอีคอมเมิร์ซนะครับเป็นแกนหลักของพวกเขา ฟื้นตัวสู่ระดับ ก่อนหน้าเกิดการแพร่ระบาดโควิด -19 เป็นที่เรียบร้อยแล้วและรายได้จาก Cloud Computing นะครับทะยานขึ้น ขออภัย 59% เป็น 12,350 ล้านบาท ล้านหยวนหรือราวประมาณ 60,000 หรือ 56,000 ล้านบาท นะครับทั้งนี้หุ้นของอาลีบาบานะครับตั้งแต่เข้าสู่ปี 2020 จนถึงวันพุธที่ 19 สิงหาคมปรับขึ้นมากมาแล้วนะครับ 23% นั่นหมายความว่าอาลีบาบา นะครับประสบความสำเร็จมาก โดยเฉพาะอีคอมเมิร์ซในดีย่อมมีเสียในเสียย่อมมีดีตอนนี้ก็ชัดเจนนะฮะว่าอาลีบาบาทำผลกำไรเพิ่มสูงขึ้น ก๊าซแอมโมเนียนะฮะก็ปรากฏว่าเกิดรั่วในโรงงานตอนใต้ของอินเดีย มีคนล้มป่วยแล้วก็ได้รับบาดเจ็บไม่ต่ำกว่า 15 ราย นะครับสำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่าเกิดก๊าซแอมโมเนียไหลรั่วจากโรงงานผลิตภัณฑ์นมแห่งหนึ่งในเขต จิตตูนะครับในรัฐอาทันทรของอินเดียเนี่ยครับเบื้องต้นมีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บส่งยังโรงพยาบาลไม่ต่ำกว่า 15 ราย เจ้าที่ท้องถิ่นยืนยันว่าก๊าซแอมโมเนียรั่วไหลจริงและไม่สามารถตอนนี้สามารถควบคุมได้แล้วนะครับและมีผู้ได้รับบาดเจ็บนอนรักษาตัวอยู่ยังโรงพยาบาล อาการยังคงที่เป็นโรงงานนมแห่งหนึ่งซึ่งเป็นของบริษัท ที่ นครเจไนนะครับผลิตสินค้ายอดนิยมนะครับในกลุ่มชาวทมิฬนาทูก็มีคนบาดเจ็บจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ในขณะที่การเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาใน ตอนนี้ทรัมป์กับโจไบเดนซัดกันอย่างหนักหลังจากบารักโอบามามาถล่มทรัมป์ <coughs> คราวนี้ทรัมป์ก็เอาคืนฮะทรัมป์หาเสียงเดือดโจมตีโจไบเดน นะครับขายงานให้ต่างชาติและเป็นฝันร้ายของคนอเมริกัน สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐอเมริกาบอกกับผู้มีสิทธิ์นะครับ ออกเสียงใกล้บ้านของโจไบเดนคู่แข่งของเขานะครับสำหรับรัฐ เพนซิลเวเนีย <coughs> ผู้ท้าชิงจากเดโมแครตนะครับ รายนี้แห่ขายตำแหน่งของชาวอเมริกันจนเกลี้ยง และเป็นฝันร้ายหากได้รับการเลือกตั้งก้าวสู่อำนาจทรัมป์บอกว่าโจไบเดนคือฝันร้ายที่สุดของพวกคุณทรัมป์บอกกับฝูงชนระหว่างการปราศัยหาเสียงในเมืองโอลด์ฟ็อกซ์นะครับซึ่งอยู่ไม่ห่างจากเมืองสแกรนตันนะครับบ้านเกิดของไบเดน ใจกลางรัฐซึ่งเป็นสมรภูมิของศึกเลือกตั้งประธานาธิบดีทรัมป์ยังบอกอีกว่าเขาใช้เวลาครึ่งทศวรรษสุดท้ายในวอชิงตัน ขายประเทศของเราจนเกลี้ยง และทำลายตำแหน่งของพวกเราปล่อยให้ประเทศอื่นๆขโมยงานของพวกเราทรัมป์กล่าวว่าไม่กี่ชั่วโมงก่อนหน้านี้โจไบเดนได้ปราศัยถึงประชาชนทั่วประเทศ รับข้อเสนอเป็นตัวแทนของพรรคเดโมแครตลงชิงตำแหน่งนะครับเก้าอี้ประธานาธิบดีทรัมป์ใช้การปราศัยครั้งนี้หวังขโมยแสงไฟที่สาดส่องในวันสำคัญของโจไบเดน กล่าวโจมตีผู้ท้าชิงนะครับเดโมแครตรายนี้ว่า เป็นคนที่ขึ้นภาษีเปิดพรมแดนปล่อยม็อบรุนแรงเข้าไปในประเทศละทิ้งคนอเมริกัน ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ยังอ้างว่านะครับอาชญากรรมที่เกิดขึ้นเร็วๆนี้ตามเมืองต่างๆทั้งหลาย และการประท้วงต่อต้านใช้กำลังเกินกว่าเหตุของตำรวจซึ่งบางครั้งเลี้ยวเข้าสู่ความรุนแรงและการโหมกระพือไปทั่วประเทศหากว่าโจไบเดนก้าวขึ้นมา ดำรงตำแหน่งเป็นประธานาธิบดี นะครับทรัมป์ยังได้พาดพิงทุกๆเรื่องนะครับไล่ตั้งแต่นโยบายของเขาในการสร้างกำแพงกั้น ชายแดนบางส่วน ที่ติดกับเม็กซิโกไปจนถึงงบประมาณของทหาร นะครับแล้วก็ เป็นเรื่องของการปราศัยตอบโต้นะครับไบเดนนะครับแล้วก็ นาง กาเมรา แฮร์ริสนะครับแฮร์ริสว่าผู้สมัครของประธานาธิบดีและรองประธานาธิบดีนะครับในนามของพรรคเดโมแครต ซึ่งขึ้นเวทีปราศัยร่วมกันครั้งแรกเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว โดยทั้งสองกล่าวโจมตีประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ตัวแทนของพรรครีพับลิกันว่ามีนิสัยงอแงเหมือนเด็ก และเป็นผู้นำที่ไร้สมรรถภาพทำให้ประเทศนี้ส่วนเซซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีการโจมตี เรื่องของการแก้ปัญหาโควิด -19 ที่ล้มเหลวด้วย ในขณะที่ฮ่องกงฮะหลังจากที่มีการชุมนุมประท้วงไปแล้วหลายรอบปรากฏว่าฮ่องกงรุดสอบคลิปฉาววัยรุ่น ขาย วัยรุ่นชายร่วมเพศ ในชุดนักเรียนนะครับ South China Morning Post นะครับรายงานว่าตำรวจฮ่องกงเปิดการสืบสวนหลังจากมีการเผยแพร่คลิปภาพถ่ายบนสื่อสังคมออนไลน์ วัยรุ่นหลายคนนะครับกำลังมีเพศสัมพันธ์หรือไม่ก็โพสท่าเปลือยครึ่งท่อนในขณะที่บางส่วนยังคงอยู่ในเครื่องแบบนักเรียน นะครับในคลิปวิดีโอ <coughs> เผยแพร่บนโซเชียลออนไลน์ พบวัยรุ่น ชายและหญิงกำลังร่วมเพศกันหรือกำลังแสดงบทรักพฤติกรรมทางเพศในรูปแบบอื่นๆนอกจากนี้ยังพบภาพถ่ายหลายสิบรูปของเด็กอีกคนหนึ่งสวมชุดเครื่องแบบมัธยมกำลังโชว์ของสงวนของตัวเองทั้งนี้คลิปวิดีโอวัยรุ่นชายหญิงกำลังร่วมเพศกันนั้นบางส่วนก็ยังคงสวมเครื่องแบบนักเรียนเช่นกัน ตำรวจฮ่องกงกำลังสืบสวนเรื่องนี้หลังได้รับคำร้องเรียนเกี่ยวกับแค่การแพร่คลิปวิดีโอภาพถ่ายที่ไม่เหมาะสม นะครับที่เกี่ยวข้องกับเด็ก กฎหมายของฮ่องกงมีโทษสูงสุด สำหรับการแพร่ภาพลามกของเด็กคือต้องปรับ2ล้าน ดอลลาร์ฮ่องกง <coughs> นะครับหรือราว 8.10 ล้านบาทจำคุก8ปีขณะที่ผู้ปกครองนะครับ เนื้อหาอนาจารนะครับ มีโทษปรับสูงสุด1 ล้านดอลลาร์ฮ่องกง 4.05 ล้านบาท และจำคุก5ปีนอกจากนี้ผู้ชายรายใดก็ตามมีเพศสัมพันธ์อย่างไม่ถูกต้องตามกฎหมายกับเด็กอายุต่ำกว่า16 ปี มีสิทธิ์ติดคุกอีก5ปีฮะนี่คือเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นในฮ่องกง นะครับสถานการณ์ตอนนี้ทั่วโลกนะครับสังเกตไหมฮะเริ่มมีการแฉกัน โดยเฉพาะในสหรัฐอเมริกาแฉกันระหว่างประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับกับโจไบเดนซัดกันไปซัดกันมาแฉกันไปแฉกันมาก่อนหน้านี้ ประธานาธิบดีบารักโอบามาซึ่งเป็นอดีตประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาคนก่อนเนี่ยก็ออกมาแฉทรัมป์เล่นงานทรัมป์นะครับ เรื่องของการแก้ไขปัญหาโควิด -19 ล้มเหลวนะครับในขณะที่โควิด -19 ทั่วโลกก็กำลังแพร่ระบาด นะครับในสหรัฐอเมริกายังคงเป็นอันดับหนึ่งรองลงมาคืออิตาลีตามมาด้วย นะครับอินเดียแล้วก็รัสเซีย นะครับวัคซีนที่มีเกิดขึ้น ซึ่งรัสเซียได้ค้นเจอแล้วนะครับแล้วก็แต่ยังไม่ได้ทดลองในเฟส 3 อย่างสมบูรณ์เฟส 3 ก็คือในคนหมู่มาก นะครับแล้วก็ในจีนก็เช่นกันนะตอนนี้ก็ประกาศชิงประกาศกันก่อนแล้วก็เตรียมที่จะเอามาออกขายนะครับองค์การอนามัยโลกก็ประกาศเตือนนะว่าวัคซีนนั้นก็จะสร้างปัญหา ใหญ่ นะครับในขณะที่การชุมนุมที่เกิดขึ้นในเกาหลีใต้กำลังจะเป็นปัญหาใหญ่ฮะเพราะว่ามีการแพร่ระบาดโควิด -19 เกิดขึ้น ระลอกที่ 2 จากการแพร่ระบาดโควิด -19 นั้นเกิดขึ้นเพราะอะไรเพราะการชุมนุมในสหรัฐอเมริกาในกรณีของจอร์จฟลอยด์นะครับที่ถูกตำรวจ ผิวขาวเนี่ยไปทำการกดคอ จนกระทั่งจอร์จฟลอยด์นั้นเสียชีวิตนะครับนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศนั่นหมายความว่าโควิด -19 จะหนักขึ้นต่อไปเรื่อยๆสภาวะเศรษฐกิจโดยรวมจะตกต่ำต่อไปเราจะเห็นการแฉกันนะครับในการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาและเราจะทำให้เห็นว่าตอนนี้ทั้งโควิดและก็สภาวะเศรษฐกิจกำลังตกต่ำไปทั่วโลกนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศครับเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ
คำพ่อสอน เศรษฐกิจพอเพียง เป็นเสมือนรากฐานของชีวิต รากฐานความมั่นคงของแผ่นดิน เปรียบเสมือนเสาเข็มที่ถูกตอกรองรับบ้านเรือนตัวอาคารไว้นั่นเอง สิ่งก่อสร้างจะมั่นคงได้ก็อยู่ที่เสาเข็ม แต่คนส่วนมากมองไม่เห็นเสาเข็ม และลืมเสาเข็มเสียด้วยซ้ำไป พระบรมราโชวาท พระราชทานผ่านมูลนิธิชัยพัฒนา
ภายใต้ฟ้าที่กว้างใหญ่ มีขุนเขาให้คนปีนป่าย อยากจะไปให้ไกลให้สุดดังใจฝัน พอหวังสูงจนเกินไป กลับเป็นทุกข์ท้อแท้ในใจ และดวงดาวไม่ใช่คำตอบที่ต้องการ กลับมาเอนกายซบลงแนบอุ่นไอดิน สู่ความเคยชินที่เราเคยหลงลืมไปนาน ก็จะรู้ว่าพื้นดิน ท้องฟ้าหน้าบ้านเรานั้น ที่เป็นของสำคัญเกินสิ่งใดๆอยู่อย่างพอเพียงใกล้ตัวความสุขยังมี อยู่อย่างพอดีไม่มีความทุกข์ร้อนในใจ สุขจริงแท้ในชีวิตคน จะค้นเจอได้ไม่ไกล อยู่ในใจของคนรู้จักเพียงพอ ความมุ่งมั่นยังมีอยู่ ยังต้องสู้ต้องทำทุกอย่าง อยู่บนทางที่แม้จะเหนื่อยแต่ยังไหว ยังต้องคิดต้องทำดี ต้องมานะภาคเพียรเข้าไป แต่ดวงดาวไม่ใช่คำตอบที่ต้องการ อยู่อย่างพอเพียงใกล้ตัวความสุขยังมี อยู่อย่างพอดีไม่มีความทุกข์ร้อนในใจ สุขจริงแท้ในชีวิตคน จะค้นเจอได้ไม่ไกล อยู่ในใจของคนรู้จักเพียงพอ อยู่อย่างพอเพียงใกล้ตัวความสุขยังมี อยู่อย่างพอดีไม่มีความทุกข์ร้อนในใจ สุขจริงแท้ในชีวิตคน จะค้นเจอได้ไม่ไกล อยู่ในใจของคนรู้จักเพียงพอ แค่มีคำว่าพอก็สุขเกินใคร อยู่อย่างพอเพียงใกล้ตัวความสุขยังมี อยู่อย่างพอดีไม่มีความทุกข์ร้อนในใจ สุขจริงแท้ในชีวิตคน จะค้นเจอได้ไม่ไกล อยู่ในใจของคนรู้จักเพียงพอ